สวัสดีเจ้า วันนี้อากาศดีดีวันนี้ อากาศออกแต่นอกผ้าก็ยังว่านั่นเด้อ อากาศดีลมไกแหงเหียนี่นะ เสียงนกก็ฮ้องจอกแจ๊จอแจเสียงนกอู้กันคุยกัน นี่มาสวนหลังบ้านเจ้า อันนี้สวนข้าวโพดปุ่นมันปลูกเด้อโอ้ย ขนาดนัก สวนข้าวโพดมันไปปลูกไอ้กันถั่วเลยมาดูนักขนาด แต่เปิ่นจะมีรถปลูกเนาะตั้งนี่มีรถปลูกรถเกี่ยว เจ้าก็เด้อโอ้ตุ่มกวางถุงนี่ขนาดอันกะกับพามงัวเจ้าน่ะพามงัวหลังคาอยู่นี่พามงัวเนาะแต่เปิ่นบ่ได้ปล่อยงัวออกเนาะเปิ่นก็เลี้ยงในฟาร์มเจ้า แต่ถ้าเปิ่นจะปล่อยปล่อยหนตีหนึ่งปู้น้องปู้นเพราะตรงนี้มันเป็นใกล้บ้านคนเจ้า เลยบ่ใครนี่ก็ปลูกผักมันจะมีหญ้าของเปิ่นอยู่ปู้นน่ะต้นหญ้าไก่นั่นป่าเจ้าป่าเห็ดนะป่าสนเจ้าต้นสนต้นอันนั้นน่ะบางผสมกันไอ้ต้นตีต้นคริสต์มาสก็มีเจ้าปะปนกันไปเจ้าตรงนั้นน่ะนั่นที่ต้นข้าวโพดเจ้ากำลังจะออกพอละงามแต่เปิ่นใจรถปลูกรถเกี่ยวเนาะรถของเปิ่นนะบ้านเฮานี่ฮักเอาฮักเอาเนาะโอ้พอเตอะกำลังจะออกแต่ข้าวโพดนี่กินบ่ได้นะเจ้าข้าวโพดนี่มันแข็งแข็งต้นข้าวโพดเจ้าแข็งขนาดเจ้าเอาตัวขนาดนักก็นึกว่าผ้าห้องแต่เครื่องบินผ่านเจ้าโอ้ยตายบ่ฮู้ฟ้าฮู้ผีแหละเสียงเครื่องบินก็นึกว่าฟ้าฮ้องเห็นก้อนเมฆเนาะเปิ้นว่าข่าวว่าเดี๋ยววันนี้แดดออกอาจจะมีฝนตก จะมีฟ้าฮ้องตัวอีกเพิ่นว่าอีเนาะฟ้าฮ้องฟ้าค้างเพิ่นว่าก็นึกว่าเครื่องบินผ่าน ก็นึกว่าฟ้าฮ้องตกใจหมด ก็เลยฟังจะปิดลองพออันนี้ อันนี้เหมือนใบไอ้ตำลึงเจ้า แต่มันบ่ใจต้นตำลึงน่ะ มันใบลือมันสิกินได้นะนี่นะเป็นต้นหยังฮู้นี่เพิ่นเอางามนั้นเครือนี่โอ้ขนาดนักเลยค่าบ่ตายเนี่ยฮือเบื่อ นี่นะพอละเหมือนก็เหมือนขนาดเนาะพอละนักพอแล้วเจ้า อันนี้ไอ้มันฝรั่งเจ้า ปลูกมันฝรั่งตัวนะฟังเสียงนกฮ้องจ๊อกแจ๊จ๊อกแจ๊จ๊อกแจ๊นะคุยกัน นกฮ้องกัน อันนี้ก็มันฝรั่งเจ้า นี่ ปลูกมันฝรั่งไว้ ไว้กิน เดี๋ยวก็ไปซื้อของเปิ้น อันนี้ดอกหอม ดอกหอมแดงเจ้า งามขนาดพอละ อันนี้หอม หอมแดงเขาเจ้ากำลังจะปลูกเจ้านี่กำลังจะออก หอมแดงไว้กินนะ เก็บไว้กิน ไปซื้อกับแป้งเจ้า พอละ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ นะ อันนี้ต้นสตรอเบอรี่สีแดงนั่นคือสตรอเบอรี่ตัวปู้มันว่ามันบักให้ออก ไปซื้อต้นมันมาขนาดตอนนั้นเนาะมันใหญ่ ไอ้ตัวแม่นี่บนกันนี่ นี่มันมาออกแล้วมันน้อย มันออกไปแล้วหลอบละ อันนี้ต้นแดงมาออก พอใบกับหูใบ ถ้าใบตัวปู้ มันจะใบน้อย สตรอเบอรี่ อันนี้ใบใหญ่ ใหญ่ๆนี่คือไอ้ ตัวแม่ นี่คืออันไปละ ขนาดนักเจ้า อันนี้ก็ต้นสตรอเบอรี่เจ้า นี่ มันออกลูกไปแล้วนะเนี่ยนะ เนี่ย สตรอเบอรี่ของปีแล้ว อันนี้ใบใหญ่ อันนี้ตัวแม่เจ้า พอได้แยกมาปลูกมันต้องแยก มาปลูกเจ้า มันก็ไม่ติดปลูกเลยเถอะ นี่ใบ เก็บไว้ปีหน้า อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ โอ้ย มันเป็นจ้ะเนี่ย อันนี้ต้นมะเขือส้มเจ้า เอาละ ป้าปุ่นดอกไม้เจ้า ดอกไม้อย่างเงี้ยนะงามงาม เอาละ เป็นห้องดอกอะไรอย่างวะ ดอกดาหลาแม่นบ่ เจ้าก็บอกให้ฮู้จักจื่อจักเสียงมันตะหือ งามงามเอาละ อันนี้บอกไอ้ดอกข้างบ้านเจ้า ดอกหน้าบ้านเจ้า งามงาม ดอกอย่างดอกดาวเรือง ดาวเรือง งามขนาดเจ้าสองสี สีเหลืองกับ เหลืองจางเนาะ กับเหลืองเข้ม นั่นเหลืองผ้านะ โอ้นี่ดอกดาวเรืองนี่ดอกสีขาว สีขาวนี่หอมหอมเลย ตูมนี่นะ